แฉ7ความลับของผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกนะครับ มันจะแตกต่างกันกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารเคมีตกค้างอย่างไรนะครับ เพื่อนๆอยากรู้ฟังคลิปนี้ให้จบครับ ข้อแตกต่างข้อที่1ครับคือ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกครับจะมีความปลอดภัยสูงนะครับ ไม่เวลาใช้นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องปิดจมูกนะครับ หรือไม่จำเป็นจะต้อง ใส่ถุงมือก็ได้นะครับ เพราะว่ามันปลอดภัยครับ มันเป็นสารที่ทำจากธรรมชาตินะครับ อย่างที่2ครับ จะปลอดภัยกับต้นยางนะครับ จะไม่ทำให้ต้นยางชะงักการไหลนะครับ หรือจะไม่ทำให้ต้นยางชะงักการเจริญเติบโตนะครับ อย่างที่3ครับ จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกนะครับ จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ตกลงดินนะครับ หรือโดนดินนะครับ โดนจุลินทรีย์ตัวเล็กตัวน้อยในดินนะครับ ก็ยิ่งจะทำให้จุลินทรีย์ตัวเล็กตัวน้อยนะครับ แข็งแรงขึ้นมาอีกนะครับ ยิ่งจะเพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะครับ ถ้าเป็นออร์แกนิกนะครับ ต่อมาครับอย่างที่4ครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่บริสุทธิ์นะครับ ไม่ตกค้างในดินนะครับ ไม่ตกค้างในพืช ไม่ตกค้างในคนนะครับ ต่อมาอย่างที่5ครับ กลิ่นจะมีกลิ่นหอมนะครับ จะมีกลิ่นหอมนะครับ ไม่เป็นมลพิษนะครับ ในทางธรรมชาตินะครับ ต่อมาอย่างที่6ครับ ไม่มีผลข้างเคียงในด้านลบนะครับ สารที่เป็นออร์แกนิกนะครับ ไม่มีผลข้างเคียงในด้านลบนะครับเพื่อนๆครับ ต่อมาอย่างที่7ครับ ยิ่งใช้นานนะครับ ยิ่งถ้าเรายิ่งใช้นานปีใช้ไปนะครับ ก็จะทำให้ มีแต่ผลที่เป็นบวกนะครับ มี สร้างความมั่นคงยั่งยืนนะครับ ให้กับต้นยางของเราได้นะครับ ทำให้ต้นยางของเรานะครับ มี ความ มั่นคงนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมั่งคั่งและยั่งยืนครับ สำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็ กับผมอาจารย์กัณหาฝาก กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ